ดีครับนี่ก็เป็นสกูปปี้ <laughs> เป็นรุ่นGM1 นะฮะของฟูโยนะครับนี่ก็สุดยอดมีหลายสีนะนี่เราสีเป็นออกสีมังกรเหมือนกันสีเหลืองมาเหมือนกันโอเคครับที่ทำการใส่แบตให้แบตใส่ใต้เบาะนะครับอันนี้เรา ใส่แบต จะใส่แบตแล้วก็จะใส่ นะฮะไอ้ อะไรนะกระจกข้างนะครับแล้วก็จะทำการทดสอบขับนะครับ ฟูยุ มันก็จะเดือดหน่อยแป๊บนะฮะ เป็นกระ spark คือวงจรทำงานแล้วนะฮะ
spark
ทำงานของแบตนะครับ นะครับแล้วก็ปิดด้วยปลอดภัย ถ้าจริงเราสามารถชาร์จแบตได้ แล้วก็ใส่กล่องครับ ใส่กล่อง ใส่สาย เราก็เดินทางเราไปยึดนี่ได้นะ ได้ ครับก็สนใจสั่งซื้อได้ราคาก็ไม่แรงมากนะ อันนี้ก็ สูงกว่ารุ่นเก่าไปนิดหน่อยแต่ความงามความอะไรสวยงามนี่มีกล่องเก็บของด้วยนะฮะ ข้างหน้าก็มีตะกร้าด้วย แข็งแรงครับโครงสร้างดีสวย คุณภาพดีมาก ประหยัดไฟแน่นอนครับ จะทำให้เห็นเลยนะครับ <laughs> เพิ่งมาใหม่ก็กำลังได้ประกอบกันเนี่ยฮะ ช่วงก่อนก็ฝนตกก็เลยไม่ได้ประกอบนะ ไม่ได้ใส่แบตเตอรี่อันนี้เราจะขับขี่ให้ดู สภาพ งานง่าย ครับใส่ได้พอดี ครับก็ปิดนะครับนี่ก็ปิดฝาได้ครับล็อกได้เปิดได้ เราบอกนี่สามารถเปิดนี้ได้นะฮะเปิดง่ายๆเปิดหมุนมาเลยครับเนี่ย มันแยกก็ออกเลยครับปึ้งฮะแยกออกมา สามารถเปิดฝาได้ล็อกนี่กุญแจก็เปิดได้เดี๋ยวขับให้ดูไอ้ขาตั้งนี่แข็งแรงมากนะเดี๋ยว จะลองขับดูนะฮะ โอ้โหนี่ออกก่อนครับมันจะลื่น
เนี่ย
ได้ก่อน รอก่อนนะครับ ว่าขับแล้วมันลื่นมันก็ไม่ค่อยสะดวก โอเคนี่เราขับได้นะครับสบายนะคนขาต้องการสะดวกสบาย ครับจะไปแล้วนะครับนี่โอ้จอมาดูได้ใกล้ สวยงามมากโอเคนะ จอใหญ่ความเร็วอะไรมีหมดนะ อันนี้ก็โอ้ลืมไป เดี๋ยวผมเอามาใส่ กระจก ขออนุญาตทำอย่างนี้ให้ใส่ ขอใส่หน้ากากด้วยนะครับ เราไม่ได้ใส่นะพอดี จะใส่ เพราะว่าเราต้องนั่นนะฮะเดินทาง ต้องมี ข้างนะครับ โอ้ ทดสอบกันนะว่า จอเนี่ย จอกุญแจสว่างไสวจอใหญ่มากเหมือนรถยนต์เลย นะครับตอนนี้ก็
เดี๋ยวกันนะ
แกดำ ไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวสวยงามมาก ไฟหน้าโอ้โห ก็ขับเกียร์หนึ่งมีหกเกียร์ด้วย หนึ่งสอง เราลองขับดูก่อนโอ้โห
อย่าพึ่ง
เดี๋ยวจะไปทางนี้ก่อน โอ้แรงมาก แรงพุ่งแล้วชิวเลยโคตรเลย โอ้พุ่งมาก
นั่งดี
แค่นี้แรงมาก โอ้โห โอ้ยโอ้ยนี่สร้างเป็นเขาเรียกอะไรล็อก
เบรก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 
ต้องบอก เปิดฮะ จับไปเป็นไร โอ้ยเห็นว่าไง โคตรแรงเลย
เอ้ยเดี๋ยวพึ่ง
นะได้ไหม
ได้
ไปเกียร์หนึ่งกันแล้วโอ้โหโคตรแรงพุ่งเลยสุดยอดแสดงว่าแรงมากเลยนี่ แรง แรงดีอ่ะ โอ้ความเร็ว
เอ้ยมาขยับขยับ
โอ้แรงมากเลย โอ้โหเบรกเนี่ยตั้ง
เบรกเบรกเบรก
ไม่ได้
ให้หนูลงถ่ายไหม
นะ
ให้หนูลงถ่ายไหม
นี่ขับเนี่ยโอ้โหเบรกไม่อยู่
จะได้ เบรก
ไม่อยู่ไม่ตั้ง
เดี๋ยวกันนะจนชมก่อน จนชมแป๊บหนึ่ง
โอ้ เท่เลย
อะไร
สวยงามมาก เท่มาก เยี่ยม สุดยอด
ขี่อีกรอบหนึ่ง
โอ้ เจ๋งจริงฮะ สุดยอดจริงแรงมาก โอ้โห มันตั้งเบรกให้ บอกความเร็วได้ป่าย ขับได้